ชื่ออะไรครับ
ชื่อเต๋อครับผม
น่ารักแต่ผมสั้นด้วยชื่อเต๋อนะเต๋อเรวะ นี่เราแก่ไปเอาเลยครับ
เอาเลยพี่
โห สุดๆอ่ะมีกลัวเจ็บมือด้วย
ตัวช่วยไงพี่เดี๋ยวเราแรงไม่ถึง
ใส่ถุงมือนะผมว่าเท่นะใส่ถุงมือแล้วทำงี้นะทำงี้นะ เนี่ย รู้จักผมกี่ปีแล้วนะ
ไม่นานนะพี่
อ้าวเหรอ
อ๋อหมายถึงว่าแต่ถ้ารู้จักเพจพี่อะนานแล้ว
กี่ปี
น่าจะอย่างน้อยก็สักสองได้อย่างน้อยๆนะผมจำไม่ผิดนะ
ทำไมน้อยจังวะ น้อย2 ปีเหรอแล้วทำไมไม่เคยติดต่อมาล่ะ
<chuckles> ตอนแรกมันมีแต่ขายเครื่องเลยพี่
อ๋อใช่ใช่มีขาย
ใช่ไหม
ผมชอบขายของใหญ่ๆไง
ตอนแรกมันมีแต่ขายเครื่อง
ขายเครื่องอย่างเดียว จริงๆผมขายดอกด้วยนะแต่คนไม่ค่อยรู้ ผมขายดอกกุญแจให้กับช่างกุญแจ ไม่ค่อยได้โพสต์เลยหรอประเด็น ผมเน้นสอนเน้นขายเครื่องเป็นหลัก ปีนี้อายุ30ใช่ไหม ปกติทำงานอะไรอยู่อ่ะอุ้ยออกแล้วเร็วมากเลยอุ้ย1 นาทีเองอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ1
ครับผม
นาทีเองนะ เป็นไงมั่งเรียนยากไหม
เออไม่ยากเท่าไหร่ฮะ
2วันที่ผ่านมา
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ถ้ามีโอกาสก็ต้องไป ทบทวนที่กรุงเทพนะถ้าไปกรุงเทพจะได้เรียนประตูเซฟนะ
จริงเหรอพี่
จริงครับจริง ถ้าไปนะ
ได้เลยพี่
มันเป็นวิชาที่ดีมาก
เดี๋ยวผมหาเวลาไปพี่
ไป นี่ไปก่อนผมจะไม่ <laughs> อ่ะ
<chuckles> อยู่ด้วยกันนะครับพี่อยู่ด้วยกันเลย
ตามนั้น อยากไปเที่ยวออสเตรเลียมั่งแต่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์กลับดู
ครับ
จริงๆตอนแรกเราคิดว่าเรียนทำใจยากไหม
เออก็พอสมควรเหมือนกันผมเพราะผมไม่รู้มันจะออกมาเป็นแบบไหนเรื่องของเรื่อง พอเขาอยู่
แต่เราอายุยังน้อยอ่ะก็ถ้าทำจริงๆจังก็ดีอ่ะ เราพยายามจะคิดถึงสถิติ เราพยายามต้องจดนะทำบัญชีนะเราจะได้รู้ว่ารับงานยังไงอะไรอย่างนี้หรอปะ สมัยแรกนี่ ทำ Shopee Lazada นี่คือแบบมีทำผิดบ้างไหม
มีบ้างพี่
ผิดยังไงเวลาผิด ส่งของผิด
ส่งคอมพิวที่ <chuckles>
ไม่ผิดยังไงส่งผิดที่
ใช่จำบ้านเลขที่เขาไม่ได้
อ๋อแล้วโดนเขาด่าไหม
อ่าโดนพี่ต้องจ่ายเขาครับพี่
ทรายคืออะไร
ต้องคืนเงินเขาอะ
โอ้ ปิดกี่ครั้งอ่ะกี่ครั้ง
มันหายไม่กี่ครั้งเราโดนไล่ออกนะพี่
ชิบหายแล้ว
จริงอันนี้เรื่องจริง
แล้วเรากี่ครั้งอ่ะ
ผมน่าจะครั้งเดียวครับ
อ๋อนี่เรื่องใหญ่มากนะเนี่ย ส่งผิดเดียวแล้วออกเลยเหรอ
มันเป็นเหมือนร้องเรียนไงพี่เพราะว่าร้องเรียนถ้าร้องเรียนเยอะๆมันเราต้อง
โอเค
เป็นเคสอะพี่บริษัทนะ
ก็เป็นว่าทุกการเริ่มต้น มีอุปสรรคเสมอนะ แล้วก็เรียนทำใจเสร็จก็พยายามที่จะ หาอะไรใหม่ๆนะ ว่างๆก็นั่งเครื่องบินนะไปเรียนนี่ล่าสุดมีลูกศิษย์บินมาจากสุราษฎร์ไปเรียนทำกุญแจ รู้จักผมมา7-8 ปีบอกไม่มีเงินเก็บเงินอยู่ แล้วไม่รู้แกยังไง
ครับผมเรียบร้อย
เยี่ยม อ่ะ ขอบคุณมากที่วันนี้แชร์ประสบการณ์แล้ววันนี้เปิดออกแล้วถือว่าเก่งนะ มีอะไรก็ไปเรียนที่กรุงเทพได้ฟรีนะไม่เสียเงิน
ได้เลยครับ <laughs>
นะครับ